เจริญสุขเจริญธรรมทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็อยู่ที่ วัดกุยบุรีเนาะ อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มาอีกแล้วมาอีกตามเคย มาแต่เช้าเลยวันนี้เรา มาคณะแรกเลยกลุ่มแรกเนาะ พอดีเป็นทางผ่านเนาะก็เลยนำญาติโยม ที่มาจาก เมือง เมียนอองเนาะอิรวดี ประเทศ พม่า นำมาไหว้พระกราบพระขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ นานๆมาทีเราจะพาแวะ ไหว้พระให้จุใจ ในครั้งนี้เราก็มาเป็นครั้งที่สามแล้วทุกท่าน มาเป็นครั้งที่สามแล้ว กลุ่มแรกเลยแล้วเนี่ย ของเรากลุ่มแรกเลยไม่มีใครมาแย่งเลยแล้วเนี่ย
ရအစိမ်းရ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
မရွက်ပြန်
กลุ่มแรกเลยแล้วเนี่ยเราไม่มีใครมาแย่งเลยอ่ะ
ရိုက်ပြီးအေးရိုက်ပြီးဖြတ်လိုက်အေးရိုက်ပြီးရိုက်ပြီးပြန်ပြီးပြန်ပြီး
ฮะ
How much?
โอ้ เท่าไหร่เนี่ยโยม เอาใหญ่เบิ่มเลยเนี่ยเนี่ยเหรียญเนี่ย เหรียญนี่เท่าไหร่
กากามาเฉลี่ย
เนี่ย
กามากามาเฉลี่ย
Five hundred.
เออ five hundred
ห้าดาว
เท่าไหร่
Five hundred
ห้าร้อย
Five hundred ค่ะ
ကားမှာချိတ်ကြမလား
นี่
ကားမှာလည်းချိတ်လို့
ပြီးလိုက်ပါ
ပေးမယ်လားပေးလေပေးလိုက်ဟောကားအေးနေနေနော်
อ๋อ อันนี้เอาไว้แขวนหน้ารถเนี่ย
อ่า
ไม่ได้แขวนคอ
ได้
แขวนคอไหมแขวนคอก็ได้
เอาสร้อยก็ได้ เอาสร้อยคล้องได้
อ๋อ
อ่าเอาสร้อยสอดเข้าไปค่ะ
โอเค
อันนี้ก็คล้องคอได้อะไรได้ค่ะ ทั้งหน้ารถทั้งคอค่ะ
อืม
แหวนหน้ารถ
ဝဲရမလား
อ่า
ကာကားမှာကားမှာ
อ่าแล้วก็นี่
ကားရှိကို
คาเน็ก
ယူလိုက်ယူလိုက်
คาเน็กโอเค
เอา
อยากได้
เอาไปให้สารมี
เออไปฝาก
ตม
สารมีเขาขับรถไง
ตม
ไม่ใช่ไม่ใช่ตมอันนี้ร้านขายข้าวไงร้านขายข้าวขายข้าวทรงข้าวสารร้าน
สามีแล้ว
ซ่อมรถ
อ่านดูก่อนยาย
ที่อยู่เมียนอองอ่ะเมืองเมียนอองเรามีร้านขายข้าวร้านใหญ่ๆ
พวกข้าวสารก็อะไรเนี่ย
ใช่พวกข้าวสารด้วยน้ำมันด้วยอะไรด้วย
ใช่
ที่มีน้ำมันด้วย
ไปนะคะ
เอาก่อนจะให้เขาดูก็คือต้องอ่านข้อความก่อน
อ่านก่อนเพราะว่าบางทีมัน
ไปฝากสามี
มีใครมาด้วย
ไปฝากสามี
คุณคะมาดูให้ด้วยค่ะทอนห้าร้อย
ไม่ไม่เมื่อกี้เขาจ่ายเมื่อเขาให้แบงค์อะไร
แบงค์พัน
อ๋อแบงค์พันโอเค
ดูให้ด้วยค่ะ
โอเคโอเคเขารู้
ยังไม่ครบนะคะยังไม่ครบนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูด
สี่ยาโตย
สองร้อย
นี่
เหลืออีกร้อยหนึ่ง
อืม
เก้าหัวแล้ว
เช็คกามา กามา
โอเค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 
โอเค one two three four five five hundred อ้าว
Thank you
Thank you.
นี่มาปักมาจากพม่าเพิ่งมาครั้งแรกนะ
เขามาเขาพูดอังกฤษค่ะ
โน้นเขาอยู่ทางโซนอินเดียนู่นน่ะ
อ๋อ
ใกล้ๆติดติดติดกับอินเดีย
ได้อังกฤษได้อังกฤษได้
ได้แต่ได้แต่ลูกสาวที่เหลือพูดไม่ได้
ขอพรให้เสร็จสับเรียบร้อยก่อนขอพรให้เสร็จสับเรียบร้อยก่อนแล้วก็จุดปากครับจะได้จะได้จะได้เสร็จทีเดียว
อธิษฐานก่อนแล้วค่อยไปจุดจุดก่อนนะ
อธิษฐานแล้ว
ရွှေဆိုင်ကရွှေဆိုင်ကထုတ်တာ
อืมนี่
ရွှေ
อ่า
သေးပါလေတတက်
แม่ชีเจ้าคะดอกไม้ไว้ตรงไหนเจ้าคะ
ถือดอกไม้กับแผ่นทองไป Inside, inside.
นี่นี่ this money twenty อืม
โอ้ก็สวยเพลง
เฮ้ same same เนี่ยฮะ same same โอ้เรียงสวยเลยแม่ อืม
มาจากไหนกันจ๊ะ
มาจากกรุงเทพ แต่ว่าโยมมาจากพม่า มารอบนี้รอบที่สามแล้วพระ มาก็มาถวายเทียนทุกปี แต่ปีนี้ก็พาโยมมาไหว้พระ
ไม่ถวายเทียนนะคะ
ปีแรกถวายในโบสถ์ปีที่สองถวายตรงนี้ ปีนี้ ปีนี้ล่องไปทางเมืองกาญ ถวายเทียนเก้าวัดแต่ทีนี้โยมเข้ามาเยี่ยมญาติที่ สิงขรนี่ไง ตรงด่าน
ถ่ายได้ทุกที่นะครับตามสบายเลย
แต่ว่าโยมมาจากพม่า มารอบนี้รอบที่สามแล้วพระ มาก็มาถวายเทียนทุกปี แต่ปีนี้ก็พาโยมมาไหว้พระ
ไม่ถวายเทียนนะคะ
ปีแรกถวายในโบสถ์ปีที่สองถวายตรงนี้ ปีนี้ ปีนี้ล่องไปทางเมืองกาญ ถวายเทียนเก้าวัดแต่ทีนี้โยมเข้ามาเยี่ยมญาติที่ สิงขรนี่ไง ตรงด่าน
ถ่ายได้ทุกที่นะครับตามสบายเลย
นั่นแหละโอเค
อะไรยาก
อ่ะ
จะเอากล้องไปด้วย
ด้วย เออ
เอาพระอาจารย์ถ่ายไปโยมหน่อย
หมดแล้ว
อาจารย์ยืนตรงนี้
นะตรงนี้เหรอ
อาจารย์ยืนตรงนี้
เดี๋ยว
เอานับด้วยดิพ่อเราจะได้รู้
เดี๋ยวรอรอพระอาจารย์ก่อน
นับด้วย
หนึ่งสอง
อ่า
พระอาจารย์
แล้ว
<laughs>
ไปข้างในข้างใน
ใครลืมกระเป๋าหรือเปล่า เออ
ได้ไหมได้ไหม
เออเข้าใจทำ อืม
ถ่ายรูปเดี๋ยวนะ ประมาณนั้น น้ำกล้องผมอยู่ตรงนั้น ย่าม นี่ด้วยนี่ด้วย
ไม่ยอมส่งให้ใครเลย
เลนเขาแคบ เลนเขาแคบ ไม่ไม่มีเลนวาย อันนี้จะโอเค
มืดเหมือนกัน
แล้วมีอะไรติดอยู่ในกล้องของใคร
ยี่ห้อมัน
ไม่มันเหมือนกับปิดเลนไง
เอาใคร
โอเค
เวลาอาจารย์จะถ่ายต้องดูต้องเช็ดด้วย เงามันสะท้อนแล้วภาพมันเลยมันมันติด อืม
พูดมา
อุโบสถ วัด กุยบุรีครับ
แงนขึ้นอีก
เป็น
เออ
ว่าพระเมตตา รูป
นี่ต้องมาตรงนี้ นี่ นี่
ใช่ใช่ใช่
นี่พ่อมาเดี๋ยวถ่ายมาไหมเอาไปถ่ายไหมเออ นี่ มานี่มานี่มานี่ เออเห็นไหม แงนขึ้นแงนขึ้น เอายกยกโทรศัพท์ขึ้น เออเออ
อ้าว
เดี๋ยว แต่แล้วก็ลูบ เห็นไหมอ่าหน้าขาวแล้วอ้าว
วัน two three
ได้ป่าวเขาดูดิ
เขาจะถ่าย ยังเมื่อกี้ติดไม่หมด
ยกหนึ่งขึ้นอีกเออนี่ ขาวยัง อ้าวกด
one two three เอาอีกครั้งหนึ่ง one two three
ฝึกไว้ดิเราจะได้เป็นมือโปร อันนี้ไม่ได้พ่อต้องไปตัวนู้นไอ้ตัวนี้ต้องไปนู่น
ก็แคบ
เออนี่ต้องมายืนตรงนี้เออระวังหงายหลังกันนั่งลง เออแงนขึ้นเดี๋ยวพระคอขาด อ่า นั่นแหละ นี่มันมืดเนี่ยมันมืดเห็นไหมมันมืดแล้วมือแตะ อ้าวเดี๋ยวมันตรงกลาง อ้าวกด
one two
อ่าพอขยับปุ๊บมันมืดปั๊บเนี่ยเห็นไหม กด โอเคนี่ไง ฮะ อ๋อ ตรงนี้นะ เอ้า เนี่ย โอเค one two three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  อ่า รอบๆพระอุโบสถนะกัน ถือว่า มาคราวนี้ เราก็มีเวลาเนาะ มีเวลา เดินดูรอบๆ โอเคเนาะทุกท่าน นำชมภาพบรรยากาศ การไหว้พระกราบพระขอพร หลวงพ่อในกุฏเนาะ เรียกหลวงพ่อในกุฏ
อธิษฐานแล้วยัง
อธิษฐานแล้วลองยกดูยัง อธิษฐานแล้วลองลองยกดู
ไม่ใช่อธิษฐานยกหลวงพ่อศิลาหรือยัง
อ๋อ ยังยัง
อ่าไม่ต้องนั่งลงอธิษฐานว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ขอพรก่อนพนมมืออธิษฐานขอพรก่อนถ้าสิ่งที่ขอพรนี้สำเร็จขอให้ยก
เออ ขอให้ยกขึ้น
ยกไม่ขึ้น
เออ
บ้านเลย
อธิษฐานอยากได้อะไรอ่ะ เอออยากทำอะไรให้สำเร็จ ถ้าสิ่งที่ตั้งใจไว้แล้วจะสำเร็จก็ขอให้ยกขึ้น ทีนี้ยกเลยเสร็จแล้ว เอาอย่าอธิษฐานนาน
ทั้งผ่านหรือทั้งนี้
อ่ายังยังไงก็ได้ขอให้ยกขึ้น อืด
ยกให้ถึงสุดเสมอศีรษะ
ยกเหมือนเอาไว้ตั้งบนศีรษะน่ะยก สูงสูง
โอ้โหธรรมดาสำเร็จแล้วเนี่ย
เป็นยังไงอ่ะ
สำเร็จสำเร็จ
เป็นยังไง หลังยอกไหม
ที่ตังเม
อืม
สำเร็จแล้วเนี่ย
อาใครจะอธิษฐานอธิษฐานเลย
เออการอธิษฐานมั่ง
อืม
สำเร็จสำเร็จ ครับ เนี่ยเราจะเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงกรุงเทพอะไร นานมาทีหรือฝากเลย
ท่านจะยกเพราะอะไรเพื่ออธิษฐานในสิ่งที่ต้องการไว้
เขียนไม่ถูก
เออ
จริง
แน่
อ่าชวนพวกด้วย <laughs> ชวนพวกไปยกด้วย
ถ้าท่านยก สิ่งที่ปรารถนาสำเร็จจะยกขึ้น
ๆ
พระเสี่ยงทาย
တော့သမီးရင်လုံးလဲလဲဒီမှာလို့ဒီပါ
แล้วหนักหรือเปล่า
อ้าวดูดิยกได้ไหม
หนักหรือเปล่า หนักแต่ก็ยกขึ้น
แต่ต้องเป็นแรง
နေနေနေမှာမမရိုက်ချင်ကျွန်တော်လည်းရိုက်ချင်
ไม่บอกไม่บอก
สิ่งที่ดีๆก็ให้สำเร็จท่าน
เรื่องส่วนตัว
တော့တော့တော့ကြည့်ခေါင်းလေးတော့
เช็คดูดิสมาธิสำเร็จทุกคนเลย
เอาไว้
ใกล้ใกล้ใกล้
เนี่ยเลยเนี่ยเลยเอออ่ะโอเคอืดเฮ้ยนี่
ข้างบนเดียว
แล้วก็ไม่ให้ยกขึ้นเลยนะ
อืดเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ဘုံဘုံကြီးလည်းဟိုကြာပါ
มันก็ยกไม่หนักนะ มันก็ยกไม่หนัก
แล้วก็ไม่ให้ยกขึ้นด้วยนี่
อ่า
ขอบคุณค่ะนี่เจอถ้าถ้าสำเร็จ
คนนี้ยกขึ้นไหม
ถ้าสำเร็จก็ไม่ต้องยกขึ้น
ขยับเข้ามาหน่อยขยับเข้ามาหน่อย ขยับเข้ามาหน่อย
อธิษฐานว่าถ้าสำเร็จไม่ให้ยกขึ้น ยกขึ้นเสร็จแล้วก็ไม่ให้ยกขึ้นด้วย จะได้แน่นอน กลับหลังว่าถ้าสำเร็จไม่ต้องยกขึ้น มันจะรู้ว่า
เขาเขาเขาบอกท่านเลย
จะบอก จะบอกว่า ยกเอว
โอเค
ถ้าสำเร็จยกไม่ขึ้น
เดี๋ยวเนาะอนุโมทนา
<laughs>
อธิษฐานอีกครั้งถ้ายกไม่ขึ้นแสดงว่าแน่